วิธีปรับแอป gamma นะครับ ที่เป็นแอป Emulator สำหรับเกม พี เอส วัน สำหรับ iOS เนี่ย ปรับให้มันเล่นเต็มหน้าจอนะครับ กดตรงตั้งค่าตรงนี้ กดที่เมนูนะครับ แล้วไปปรับตรงสกิลตัวควบคุมนะครับ เลื่อนไปที่ด้านแนวนอนนะครับ แนวนอนปุ๊บกดคลิกเข้าไป ปัดขึ้นไป เลือกอันนี้ครับ อันที่เป็นแบบโล่งๆนะครับ จิ้มเลือก ย้อนกลับ เสร็จสิ้น เข้าไปใหม่นะครับ เป็นหน้าเต็มหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ปุ่มจะอยู่ตรงนี้ นี่ก็การเป็นการเล่นแบบเต็มหน้าจอ